อนหนึ่งที่แสนจะมีความสุขในป่าใหญ่แห่งนี้ ผมชอบใช้เวลาในการกินกล้วยและเดินเล่นไปทั่วป่า แต่ความสุขในชีวิตของผมก็ได้หมดลงเมื่อผมได้เจอกับเธอ
สวัสดีฉันชื่อดอร่าเธอชื่ออะไร
ฉันชื่อจอร์จ
อะไรนะ
จอร์จ
อะไรนะ
ดอร่าได้บังคับให้ผมเดินทางไปกับเธอเพราะลิงตัวเก่าของเธอได้ตกน้ำผาตายไปแล้ว และผมคิดว่าผมก็คงจะเป็นรายต่อไป
นี่เราคงใกล้จะถึงน้ำตกแล้วล่ะเธอเห็นน้ำตกบ้างไหม
เออ อยู่ข้างหลังเธอไงดอร่า ใช่
เห็นน้ำตกเหรอ
ใช่แล้วข้างหลังเธอไง
เหรอแต่ฉันไม่เห็น
แหกตาดูก่อนสิดอร่า
จอร์จฉันคิดว่าเราคงจะหลงทางแล้วล่ะนะ
ฉันไม่แปลกใจเลยดอร่าเธอ
ไปเอาแผนที่ออกมาหน่อยสิแต่เธอต้องตะโกนว่า backpack
ทำไมไม่ใช่มือเปิดกระเป๋าละดอร่าพูด
พูดว่า backpack สิ
เออ backpack
อะไรนะ
backpack
ดังขึ้นอีก
backpack
นะ